ฮัลโหลทุกคนสวัสดีค่ะ สวัสดีกันยามเช้าๆนะคะ วันนี้ตื่นขึ้นมาทุกคนเบลดาหญ้าก่อนเลยเป็นอันดับแรกเนาะตรงเนี้ยคือเราก็ทำไปแล้วแหละ แต่เรารดน้ำเอ่อพวกกระหล่ำอะไรเงี้ยมันก็มีขึ้นมาอีกเนาะแต่เบลก็ถักถักถักออกนะคะ ทุกคนให้มันแบบสะอาดสะอ้านนะคะ วันนี้ก็ได้ขี้วัวยังเหลืออยู่เบลก็เลยว่าเดี๋ยวเบลจะเอามาใส่กระหล่ำที่ว่าปลูกไปแล้วเนาะเพราะเราปลูกไปเกือบสองอาทิตย์แล้วอะ่ะมันก็ใส่ปุ๋ยคอกได้แล้วเราแล้วแต่เราชอบว่าเราจะใส่ปุ๋ยอะไร ส่วนของเบลอ่ะสวนเบลส่วนใหญ่ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ซะเยอะกว่าขี้วัวนะเน้นๆเลยไม่ถ้าแบบว่าอ่ากินใบเนี่ยเขาเน้นขี้วัวกันเนาะบางทีก็ขี้หมูอะไรเงี้ยแล้วแต่พี่ว่าเบลจะใส่ก็ผสมแกลบเข้าไปด้วยนะคะแล้วก็มีน้ำหมักผลไม้ของเบลนั่นแหละที่เบลหมักไว้ สองสาม ปีแล้วแหละเออไม่ใช่ปีสองปีแล้วแหละ นั่นแหละเบลก็จะใส่ประมาณนั้นนะทุกคนส่วนปุ๋ยอื่นๆก็ไม่ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยได้แบบว่าใส่สักเท่าไหร่นะคะก็จะมีแบบดูแลพวกกระหล่ำถ้ามันโตขึ้นมาอีกสักหน่อยเนี่ยเราก็ต้องมาเผชิญกับตั๊กแตนเอ่ยหนอนเอ่ยใดๆเอ่ยอย่างเงี้ยเราก็ต้องมาคอยดูแลสอดส่องอยู่ตลอดเวลานะกว่าจะได้กระหล่ำมาเป็นหัวเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เวลานานมากแต่ว่าถ้าเราปลูกอย่างเงี้ยมันจะหวานมากมันจะกรอบมันจะหวานมันจะหัวใหญ่มากๆถ้าหน้าหนาวนะทุกคนเพราะเบลเริ่มปลูกเดือนพฤศจิกาเนาะก็นู่นแหละอีกสักประมาณอ่ามกราก็น่าจะได้กินนะทุกคนกะหล่ำนะคะก็เนี่ยแปลงเนี้ยเราปลูกไปเกือบสองอาทิตย์แล้วนะคะก็ใบก็แบบขยายขึ้นมาเยอะมากทุกคนพร้อมแบบที่จะใส่ปุ๋ยต้นหงต้นหอมอย่างเงี้ยก็ชูขึ้นมาให้เราเนี่ยคือเก็บกินได้แล้วแต่ว่าเบลก็จะปลูกไปเรื่อยๆวันไหนที่เรามีกับข้าวที่ต้องใส่ต้นหอมก็มาเก็บกินได้เผื่อปีใหม่ ญาติพี่น้องมาทุกคนแน่นอนลาบลาบมาเป็นอันดับต้นๆเลยลุงเบลมาจากหนองคายบ่พลาดเพิ่นมาแน่นอนทุกคนค่ะ <laughs> มาก็แบบโอเคสังสรรค์ปาร์ตี้แต่ลุงเบลชอบกินลาบมากๆทุกคนเพิ่นสิกินลาบดิบลาบอะไรของแกเนี่ยแบบซาชิมิอะไรอย่างเงี้ยซะเยอะเบลก็เลยปลูกผักที่แบบเป็นผักพืชผักสวนครัวเนี่ยให้เราแบบหาเก็บตามรอบบ้านได้เลยนะคะก็จะมีปลูกขึ้นช่ายปลูกสลัดเพื่อที่เราจะได้ขายยำเอยแล้วก็จะมีต้นหอมผักชีอะไรอย่างเงี้ยเบลก็ปลูกไว้ทุกคนค่ะตอนเช้าๆก็จะประมาณนี้เลยเนี่ยก็สายแล้วแหละไม่ได้เช้าขนาดนั้นเพราะตอนเช้าเบลก็ ดาหญ้าอย่างเดียวนะทุกคนกว่าจะเสร็จก็เกือบสิบโมงเนาะก็รดน้ำต้นไม้ใส่ปุ๋ยใส่อะไรเรียบร้อยก็รดน้ำให้เขาชุ่มๆหน้าหนาวอ่ะลมพัดเย็นสบายรดน้ำเวลาสิบโมงก็ไม่ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนมันไม่ได้แบบว่าอ่าแดดแรงขนาดนั้นบรรยากาศค่อนข้างดีเลยหน้าบ้านเบลคือแบบสว่างมากสวยมากภารกิจวันนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากทุกคนค่ะเบลก็ส่งลูกไปโรงเรียนตั้งแต่เช้าพอทุกๆเช้าก็ตื่นตั้งนาฬิกาไว้หกโมงอ่าสามสิบนาทีก็ตื่นขึ้นมาแล้วเพราะว่าเด็กๆต้องต้มน้ำอาบเพราะว่าต้องใส่เวลาต้มน้ำเนี่ยจักหน่อยก็เลยต้มน้ำให้ลูกอาบก่อนแล้วเราก็ทำกับข้าวเมื่อเช้าได้ปลาทูเบลเอาปลาทูไปใส่หม้อทอดไร้น้ำมันทุกคนหม้อทอดไร้น้ำมันก็คือ ที พี เอฟ ซี ส่งมาให้เป็นของขวัญขึ้นบ้านใหม่บ้านหลังนี้เก่าของใครไม่รู้แต่ใหม่สำหรับเบลมากเบลมาบูรณะเอาจนแบบ สวยเลยทุกคนแล้วก็น่าอยู่มากๆมองไปทางไหนก็คือทัศนียภาพในบ้านคืออ่ะมันบรรยากาศดีอ่ะเบลรู้สึกว่า อยู่แล้วรักบ้านหลังนี้บ้านหลังนี้ก็รักเราด้วยเขาเขาถึงอยากให้เราอยู่ตลอดไปทุกคนค่ะทำไปทำมาก็มีอาชีพเป็นหลักเป็นแหล่งอยู่หน้าบ้านมีอาชีพอิสระก็คือปลูกผักหน้าช่วงหน้าหนาวเนาะถ้าหน้าฝนก็ธรรมดาปลูกยากนิดนึงเข้ากับปลูกนะคะแล้วก็ขายของว่ากันไปเนาะทุกคนอีกสักประมาณอ่าวันที่หนึ่งเนี่ยเราก็จะได้เปิดร้านแล้วเนาะเบลก็จะเคลียร์ข้างหลังบ้านเนี่ยเสร็จเรียบร้อยปลูกผักอีหยังก็คือเรียบร้อยแล้วแค่แบบว่าแปลงผักเนี่ยเบลก็จัดตกแต่งไว้แล้วรอให้ต้นคะน้ามันขึ้นมางอกเงยขึ้นมาแล้วเราค่อยไปปลูกแล้วมันก็จะเจริญเติบโตขึ้นมาของมันเองเบลก็จะเคลียร์หน้าบ้านทุกคนค่ะ ก็จะเคลียร์หน้าบ้านแล้วก็จะจัดในร้านใหม่นะทุกคนเพราะว่าเราก็รอหม้อก๋วยเตี๋ยวของเราที่เราสั่งมาทุกคนสั่งไปยกแรกเขายกเลิกออเดอร์ของเบลไปเบลก็เลยสั่งสั่งไปอีกมาคืนนี้นะคะ แล้วเขาจัดส่งมาแล้วแหละสัก เกือบไปว่าวันที่ยี่สิบเจ็ดน่าจะได้รับของเนาะก็เลยว่ารอแล้วก็จัดของจะทำความสะอาดในร้านให้มันสะอาดสะอ้านด้วยหน้าบ้านตัดยุงตัดหญ้าอะไรอย่างนี้ทุกคนค่ะทำไปทำมาก็เที่ยงแล้วนะหิวเข่าทุกคนค่ะหิวข้าวก็เลยไม่รู้จะกินอะไรก็เลยเอาพริกป่นน้ำปลาแล้วก็บีบมะนาวทุกคนใส่ข้าวขยำขยำแล้วก็ทอดไข่ไข่ดาวสองฟองเออกินซ้ำนี่กับพ่อแหละ กินคนเดียวไม่ต้องอะไรมากมายไม่ต้องอะไรเยอะแยะเบลง่ายๆเลยทุกคนมีไข่มีข้าวเบลก็อิ่มแล้วทีเนี้ยเบลไม่ลดน้ำหนักแล้วเนาะเบลก็กินประมาณนี้แหละข้าวก็รู้ limit ตัวเองว่ากินไม่ต้องเยอะมากเพราะว่าถ้ากินเยอะมากมันก็เหมือนเราดื้ออินซูลินสมองเราสั่งให้กินอยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ยมันก็สิบ่ดีต่อร่างกายเฮาเนาะเราก็สุขภาพด้วยไม่อยากผอมไปกว่านี้แล้วก็ไม่อยากอ้วนไปกว่านี้นะคะให้มันอยู่ซ้ำนี่เพราะว่าถ้า ผอมกว่านี้มันก็สิอันนั้นอันนี้ แต่ถ้าอ้วนไปกว่านี้โรคภัยไข้เจ็บมันก็จะมาเออเอาอยู่ประมาณนี้เราก็รู้สึกว่าเราเดินไปไหนก็กระฉับกระเฉง การลมหายใจของเราก็โอเคอยู่ไม่ได้แบบว่าเป็นอะไรมากมายทุกคนไปก็ยังทำงาน แบกเสาแล้วก็ตัดหญ้าแบกเครื่องตัดหญ้าได้สบายๆนะคะนั่งใต้ต้นมะม่วงต้นเนี้ยใจก็พูดคุยกับเล่นๆกับลุงเนาะว่าจะตัดทิ้งตัดทิ้งอะไรเงี้ยแต่ความเป็นจริงก็ไม่ได้อยากตัดหรอกทุกคนค่ะเบลเองอาจจะมีความฝันว่าเออฝันเห็นผีเห็นอะไรหรือไม่รู้แหละแต่อาจจะเป็นจินตนาการของเราก็ได้แต่ถามว่าเบลอยากตัดไหมเบลก็ไม่อยากตัดทุกคนเบลก็ว่ารู้สึกว่ามีต้นไม้ต้นนี้มันค่อนข้างที่จะเป็นร่มเงามากๆให้เราเนาะแบบว่านั่งผิงไฟอยู่ตรงนี้ก็ดีแล้วก็ตอนกลางวันนั่งกินส้มตำอยู่ตรงนี้ก็เลิศเหมือนกันนะ มันก็ให้ร่มเงาเราดีเวลาออกลูกออกผลมาก็กินแบบเปรี้ยวๆนะอร่อยแต่ถ้ากินสุกอ่ะต้องไปห่อนิดนึงมันถึงจะได้แต่ปีนขึ้นไปห่อก็จะยากหน่อยเพราะว่ามดแดงอ่ะมันเยอะมดแดงมันไปทำรังเนี่ยจับมะม่วงแทบไม่ได้เลยมันห่วงมากกินข้าวเสร็จแล้วเบลก็นั่งพักอยู่แป๊บหนึ่งทุกคนนั่งพักแป๊บหนึ่งสักประมาณบ่ายบ่ายบ่ายโมงเกือบบ่ายสองนี่แหละเบลก็ลุกขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งทุกคนค่ะก็จับจอบได้ก็เดินมาหน้าบ้านเบลว่าเบลอาจจะถากหญ้าหน้าบ้านออกสักนิดหนึ่งนะคะเฉพาะตรงที่ว่าอ่าลูกค้านั่งกินก๋วยเตี๋ยวนั่งกินข้าวอะไรอย่างนี้ต่อส่วนข้างหน้าหน้าตรงริมถนนน่ะเบลจะใช้เครื่องตัดหญ้าตัดเอาเพราะตรงนั้นน่ะแน่นอนเขาก็คงจะเลี้ยวรถเข้ามาหรือจอดรถอะไรอย่างเงี้ยเนาะถ้าอนาคตข้างหน้า ต้นมะยมของเบลอ่ะมันโตขึ้นมันคงจะเป็นร่มเงาไว้จอดรถนั่นแหละนะอนาคตข้างหน้าแต่ว่าเราก็ทำไปคร่าวๆก่อนให้ลูกค้ารู้จักเราก่อนว่าเออเราขายก๋วยเตี๋ยวนะเราขายข้าวนะเรามีนั่นมีนี่ขายอะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยๆทำไปเรื่อยๆทุกคนค่ะเบลเองก็ไม่ได้รีบหรอกแต่ว่าอ่าอยู่ไปอยู่มาก็จะธันวาแล้วนะแป๊บแป๊บเดียวก็จะธันวาแล้วทุกคนค่ะวันนี้ขอเมาส์หน่อยนิดหนึ่งทุกคนคันเบลบ่ได้บอกเบลนอนบ่หลับอีหลีขอเบลพูดนิดหนึ่งดอก เบลอะตั้งแต่มาอยู่บ้านหลังนี้เนาะเบลก็ไม่ได้รู้สึกว่าตัวเราเองเนี่ยดีเด่กว่าใครแล้วก็เก่งเกินไปกว่าคนอื่นแต่เบลรู้สึกภูมิใจว่าอ่าการที่เราได้บ้านหลังนี้มาด้วยสองมือแล้วก็ไม่ใช่เฉพาะสองมือพี่ เอฟ ซี ก็ช่วย ป้าเบลที่อยู่เมืองนอกก็ช่วยเพราะเขาเป็นเจ้าของบ้านหลังนี้เขาจะขายให้ใครก็ได้ไม่ใช่ว่าให้เบลก็ได้เขาขายให้คนอื่นได้เงินมาเป็นก้อนด้วยซ้ำแต่ขายให้เบลบางเดือนช่วงที่ว่าเบลมีปัญหาเบลจ้างทนายเบลแทบจะไม่ได้จ่ายเงินป้าป้าบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเคลียร์ให้มันจบก่อนค่อยมาจ่ายเมื่อไหร่ก็ได้แกพูดอย่างนี้ทุกคนแล้วก็เบลก็เพิ่งได้มาเริ่มจ่ายตอนที่แบบว่าเออมันแบบเบลไม่เอาอะไรแล้วอะคือไก่เกลี่ยรอบที่สองคือเบลไม่ทำแล้วเบลก็เอาเงินจากที่จะจ้างทนายน่ะไปจ่าย ค่าบ้านให้ป้า ถ้าป้าช่วยเราก็ได้ พี่เตยแม่อะไรอย่างเงี้ยป้า คือทุกคนก็เอ็นดูเบลหมด ไม่ใช่เฉพาะแบบว่าอันเนี้ย คือพี่พี เอฟ ซี ก็เอ็นดูเราด้วยที่ว่าเราขยันขันแข็งเราดูแลลูกนู่นนี่นั่น แล้วเบลไม่ได้รู้สึกว่าเบลอะดีเด่กว่าใคร แล้วก็ไม่เคยเอาชีวิตตัวเองอะไปเปรียบเทียบกับคนนั้นคนนี้ว่าเราต้องดีกว่าเขานะ เราต้องเก่งกว่าเขานะ ที่เบลทำอยู่ทุกวันเนี้ยเบลพยายามตลอดนะทุกคนว่าไม่อยากให้ชีวิตเราเองน่ะไปยากกับคนอื่นเหมือน ให้คนนั้นช่วย ให้คนนี้ช่วย เอาต้องมาช่วยเราหน่อย คือ คือขอความช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาอย่างเงี้ย ไม่ อันไหนที่เบลทำได้ หนักเอาเบล หนักเอาเบาสู้เบลทำได้หมด เบลไม่อยากให้ชีวิตเราอะไปวุ่นวายกับคนอื่น แล้วก็เราไม่อยากเอาชีวิตตัวเราอะไปยุ่งวุ่นวายกับใคร อันไหนที่ทำได้ยังมีแรงทำอยู่ เบลพูดเสมอ ถ้าเบลมีแรงทำอยู่ เบลก็จะทำ ทำ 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 แล้ววันนี้เบลนั่งดาย่าอยู่หน้าบ้าน เบลก็เปิดเพลงฟังของเบลไปเรื่อยๆ ทีเนี้ยก็ทุกครั้งที่เบลเจอ คนคนนี้ เขาก็จะพูดเสมอว่า เขาน่ะอยากให้ ลูกเขาน่ะมาอยู่แบบนี้แหละ อยู่อย่างนี้แหละ อะไรอย่างเงี้ย แต่ แต่พูดตรงนี้แล้ว ลูกแกก็เป็นเพื่อนเบลทุกคนค่ะ คือเราจะ ลูกน่ะ ขนาดเบลบอกแม่เบลน่ะ แม่เบลมีสอง มีครอบครัวกับเบลกับพ่อเบลใช่ไหม แล้วก็เลิกกันลากันไป ก็ไปแต่งงานอีกที่หนึ่ง แล้วก็มีลูกที่หนึ่ง เบลยังบอกแม่เบลเลยทุกคนว่าพวกน้องสองคนน่ะ เราเลี้ยงได้แต่ตัวแหละ เราไม่สามารถที่จะไปบีบบังคับเขาได้ว่าให้เขามาเป็นอย่างนั้น ให้เขามาเป็นอย่างนี้ ให้เขาทำ ทำตามใจเราได้ตลอดเวลา ไม่ใช่ เพราะคนเราอ่ะเกิดมาคนเดียว ตุยไปเราก็ไม่รู้จะไปพร้อมใครอ่ะ ใช่ไหมอ่ะ มันก็ไปคนละรอบอยู่แล้ว เราไม่รู้เวลาด้วยซ้ำ เพราะเวลาชีวิตคนเราอ่ะ ไม่มีใครกฎเกณฑ์ได้ ไม่มีใคร ตั้งคำถามได้ว่าจะไปตอนนั้นตอนนี้ไม่มี มันไม่ใช่ เบลยังบอกแม่เบลเลยว่าอย่าไปบีบบังคับใคร ถ้าเขาอยากมาหาเดี๋ยวเขาจะมาเอง ถ้าเขาบ่มาก็ต้องทนอยู่ไป มันอาจจะเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอด้วยซ้ำว่า เออ วันนี้เราไม่ได้มีลูกอยู่ด้วยนะ วันหนึ่งเขาก็ต้องไปเติบโตนะ พอเขาคิดได้เขาก็กลับมาเอง แล้วคือแม่แกน่ะก็ชอบเปรียบเทียบเบลกับลูกเสมอเวลาที่มาเจอ อยากให้มาอยู่อย่างนี้ อยากให้มาอยู่งั้น แต่เพื่อนเบลอ่ะเขาไม่ได้อยากมาอยู่อย่างนี้ทุกคนค่ะ เบลอ่ะไม่ได้อยากมานั่งรับฟัง เรื่องครอบครัวของแกหรอกนะ แต่เบลเองก็ไม่ได้อยากจะพูดอะไรมากมาย เบลพูดแค่ว่า เอ่อ แม่อย่าพูดให้เบลได้ยินอีกนะ ว่า อ่าเปรียบเทียบกันหรืออะไรยังไงก็แล้วแต่อย่าเอาเบลไปเปรียบเทียบเพราะคนเราคิดคนละแบบคิดคนละอย่างดำรงชีวิตคนละแบบด้วยความรู้สึกเบลเบลรู้สึกว่ามาอยู่บ้านตรงนี้จากที่เบลไประหกระเหินหอบกระเป๋าไปล่อนเล่พเนจรไปอยู่ตรงนั้นตรงนี้ พอพอเบลรู้สึกว่าเบลเสียความรู้สึกกับชีวิตครอบครัวเบลกลับมาอยู่บ้านเบลรู้สึกว่าเบลมีความสุขแล้วเพื่อนอีกคนหนึ่งอ่ะเขาก็ไม่ได้มีมีความสุขที่จะมาอยู่บ้านเขามีความสุขที่จะเขาจะไปอยู่กับครอบครัวที่อื่นอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่แบบว่าสิ่งที่คุณแม่จะต้องเจอเบลอุตส่าห์พูดดีๆแล้วนะว่า ก็ปล่อยให้เขาไปเป็นมีอิสระไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเราก็มันเป็นสิ่งที่เราจะต้องเจอเราก็ต้องยอมรับในความเป็นจริงถูกไหมอันนี้คือเราไม่อยากยุ่งแต่เราก็พูดเพราะแกมานั่งเล่าให้เบลฟังเบลไม่ได้ไปนั่งถามนะทุกคนเบลอยู่คนเดียวด้วยซ้ำแกมานั่งเล่าให้เราฟังเราก็แบบพอเราพูดไปอย่างเงี้ยแกก็ไม่ฟังก็พูดไปเยอะแยะมากมายเบลก็เลยแบบไม่พูดต่อเบลก็เลยบอกว่าอย่าพูดให้เบลได้ยินอีกนะว่าแม่เอาเบลกับเพื่อนอะไปเปรียบเทียบกันเพราะคนเรามันเปรียบเทียบกันไม่ได้อย่าพูดอย่างนี้อีกเพราะแกไม่ได้พูดแค่ครั้งเดียว คือมาซื้อลูกชิ้นกับเบลทีไรก็แบบมาพูดพูดอย่างอย่างนี้อย่างนั้น มันเปรียบเทียบกันไม่ได้เวลาเบลสอนลูกอะเบลไม่เคยเอาอดินอะไปเปรียบเทียบกับใครด้วยซ้ำเมื่อวานอะทำการบ้านกันใช่ไหมแล้วน้องอนามีการบ้านภาษาอังกฤษพี่อดินเขาก็จะนั่งพูดอยู่นั่นแหละเพราะว่าหลานชายเบลเอารถยนต์มาเก็บแล้วก็มานั่งสอนการบ้านน้องก็เลยแบบพูดอะไรเงี้ยแล้วพี่แล้วพี่หนึ่งอ่ะใครถามว่าอนนาน่ะเก่งภาษาอังกฤษไหมอนนาได้ภาษาอังกฤษหรือเปล่าอดินก็พูดขึ้นมาก่อนเลยว่าอนนาไม่เก่งภาษาอังกฤษอนนาไม่เก่งพี่เก่งอะไรเงี้ยเบลยังดักทางอดินเลยว่าห้ามพูดแบบนี้อีกคือคนเรามันเก่งคนละแบบไม่งั้นมันไม่มีหรอกอาชีพหลายอาชีพหมอตำรวจทหารคนเรามันเก่งคนละแบบคนเรามันมีความรู้คนละด้านความชอบคนละแบบมันจะมาเปรียบกันมันเป็นไปไม่ได้เบลว่าปงมากๆกับการใส่ชีวิต กับการที่จะเลี้ยงลูกกับการที่จะต้องไปประสบพบเจอปัญหาชีวิตใดๆต่างๆนานา เดียน่ะที่ว่ามาเป็นล่ามให้เบลตอนที่ว่าไปไกลเกลี่ยเดียเขาก็เลี้ยงลูกคนเดียวเหมือนกันตอนนี้ลูกเขาสิบเอ็ดขวบแล้ว คือสิบเอ็ดขวบเขาจะมีวัยที่แบบว่าต่อต้านนู่นนี่นั่นหลายอย่างใช่ไหมเบลก็จะพูดกับเดียเสมอว่าคือเราไปผูกมัดลูกไม่ได้เราก็พยายามสอนเขาให้เขาอ่ะล้างถ้วยล้างจานเป็น ทำงานบ้านเป็นทำกับข้าวนิดๆหน่อยๆอะไรอ่ะเป็นได้แล้วก็ดูแลชีวิตเองได้เพราะ วันที่เขาเติบโตขึ้นอ่ะเขาไปจากเราแน่นอนเขาไม่อยู่กับเราหรอกเบลก็เหมือนกันเบลยอมรับความจริงนะทุกคนว่าอดินอ่ะโอเคกับอนนาน่ะเขาโตขึ้นเบลพูดเสมอตั้งแต่เบลย้ายมาอยู่ว่า ลูกจะไปอยู่โตขึ้นน่ะจะไปอยู่ที่ไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยเบลไม่ว่าทุกคนขอแค่บอกกันตรงๆว่าเออโอเคนะหนูจะไปตรงนี้ตรงนั้นสำหรับความรักที่มีให้เบลมีให้ลูกเสมอเต็มร้อยแล้วก็เบลก็อยากจะสอนเขาว่าไม่ให้ไปเปรียบเทียบกับชีวิตคนอื่นแล้วอย่าเอาชีวิตเราไปเปรียบเทียบกับใครเพราะคนเรามันเก่งคนละด้านหาเงินคนละแบบยังมีลมหายใจอยู่ยังไงก็ต้องสู้ยังไงก็ต้องหาเหมือนที่เขาพูดอะหากินซ้ำตุ๋ยแค่นั้นเลยไม่ได้มีอะไรมาก มันชีวิตมันก็เท่านี้เบลปงกับชีวิตมากๆไม่ใช่ว่า เบลทำได้แล้วอะไรอย่างเงี้ยคือทุกๆวันน่ะบางเดือนน่ะเบลหมุนเงิน แทบจะไม่นี่ด้วยซ้ำทุกคนไหนจะค่าบ้านค่าเทอมค่านู่นนี่นั่นเต็มไปหมดเบลอ่ะอยากค่าบ้านที่เบลพูดอ่ะบ้านเนี่ยอยากให้มันหมดถึงมันจะหมดมันไม่ได้เป็นชื่อเบลใครจะมาพูดใครจะมาอะไรเอาไปเรียกร้อง อันนี้เบลพูดเลยเพราะเบลก็ด้วยสองมือที่เบลทำมาน่ะคือถ้าไม่ละอายใจก็ก็ทำเลยแล้วแต่อันนี้แหละเบลอยากแค่ว่าเออมันหมดแล้วอ่ะมันจะได้เบาแรงเรานิดนึงว่าเออเราแบบเออหมดแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยเออเราก็อยากจะเก็บไว้ทำอย่างอื่นบ้างซื้ออย่างอื่นบ้างเก็บไว้ให้ลูกบ้างเราจะได้เบาแรงชีวิตเราบ้างไม่ต้องขนขวายอะไรมากมายในความรู้สึกเบลเบลคิดแค่นี้แล้วก็อยากจะมีเงินเยอะๆไว้ให้ลูกเรียนเอาไว้ support ลูกแค่นั้นเลยชีวิตเราเบลไม่ได้อยากได้อะไรนะทุกคนรถรถอะไรเงี้ยเบลแทบจะไม่อยากจะมีใจนะอยากมีแต่คิดไปคิดมามันฝืนตัวเราเองกว่าบ้านหลังนี้จะหมดกว่ามันฝืนชีวิตเรามากๆเลยเบลขอมีมอเตอร์ไซค์คันเดียว แค่นี้เบลก็สุขใจแล้วทุกคนค่ะไปไซกะเอาถ้ามันเหนือบ่ากว่าแรงเราหรือสาธุมันจะมีอย่างเงี้ยอ่ะค่อยว่ากันอันนั้นเรื่องนั้นนะเบลคิดในหัวเบลเสมอแล้วไม่ค่อยแบบว่าใครมาพูดอะไรเนี้ยปัญหาเรื่องครอบครัวลูกก็รักทุกคนรักลูกหมดอยากให้ลูกมีชีวิตที่ดีแต่บางอย่างมันเลือกไม่ได้นะว่าเราจะต้องพบเจออะไรในอนาคต เบลกับแม่พยายามที่จะมาอยู่ด้วยกันแค่ไหนยังไม่ได้มาอยู่เลยเห็นไหมเบลทุกวันนี้เบลบอกแม่แม่อยากมาเบลต้อนรับแม่เสมอแต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรเบลพูดอย่างนี้เลยเบลพูดกับแม่อย่างนี้เลยเพราะเราทะเลาะกันไปก็เท่านั้นเบลไม่ได้อยากทะเลาะกับแม่แล้วก็รักแม่เสมอ ดูแล take care เสมอคือมีปัญหาอะไรบอกอะไรอย่างเงี้ยวันไหนที่เบลทำงานเยอะๆอ่ะบางบางครั้งเบลอาจจะไม่ได้โทรอะไรอย่างเงี้ยเบลเฮ็ดงานหลายทุกคนเบลมีเวลาพักผ่อนเบลยังแทบจะหาไม่ได้ดูแลลูกนู่นนี่นั่นบ้านเอ่ยใดๆเอ่ยมันก็คิดหลายอย่างชีวิตคนเฮาก็ต้องลงมือทำแล้วก็วิบากกรรมของคนเราว่าไม่ได้ทุกคนมีหมดแล้วก็สิ่งที่ต้องประสบพบเจอมันคนละแบบอยู่แล้วนั่นแหละเบลก็เลยไม่อยากเอาชีวิตเราไปเปรียบใครแล้วก็ไม่อยากให้ใครมา มาเปรียบกับเราด้วย เพราะคนเราชอบคนละอย่างชอบคนละแบบ ลูกจะมาอยู่ด้วยเป็นเป็นบุญนะ ถ้าลูกได้มาอยู่มาเลี้ยงอะไรเงี้ย เบลยังมีบาปเลย ยังไม่ได้อยู่กับพ่อกับแม่จนถึงปัจจุบันนี้ พ่อเบลนะ อยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆหมู่บ้านนี่แต่แกเป็นคนขี้เมามาก ทุกคนกินเหล้าติดเหล้าเป็นโรคตับ ไปหาหมอฟื้นขึ้นมาอีกกินอีกอะไรเงี้ย เบลรับรู้หมดว่าพ่อเบลเป็นยังไง แต่เราเลือกที่จะ อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆดีกว่า พ่อก็พยายามมาหานะ เวลาที่แกเมาแกก็จะมาบ้านพี่เตยอะไรอย่างเงี้ย ล่าสุดก็มาฝากเงินไว้ให้เบลสองร้อยเบลก็แบบ เออ เบลไม่ได้โทรไปหรอก เพราะว่าล่าสุดที่เบลโทรไปหาแกช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยเนาะ หรือเบลโทรไปสองสามรอบใช่ไหม พอรอบที่สาม เหมือนแกไปไหนไม่รู้ แล้วแกยื่นโทรศัพท์ให้ผู้ชายอีกคนนึงมาพูดกับเรา เราไม่ได้อยากคุยกับคนอื่น เราอยากคุยกับพ่อ จากนั้นมาเบลก็เลยไม่โทรไปอีกเลยนะ แค่นั้นเลยทุกคนไม่ได้มีอะไรมาก แต่ถามว่าโกรธเกลียดใครไหมทุกวันนี้ปลงแล้วไม่ได้โกรธเกลียดใคร คือยกมือท่วมหัวยังมีลมหายใจมีชีวิตอยู่ มีแรงเลี้ยงลูกมีแรงหาเงินแค่นี้เบลก็สุขใจแล้ว ไม่ได้แบบว่าอยากดีเด่กว่าใครเลย ที่ทำทำอยู่ทุกวันนี้อยากมีอาชีพที่ยั่งยืน อยากมีสิ่งดีๆไว้ให้ลูก แค่นั้นเลยไม่ได้แบบว่าอยากไปเนี่ยนี่ใครเข้าใจแหละว่าคุณแม่เอง เขาแม่เขาเองก็อยากจะให้ลูกแบบอะไรอย่างเงี้ย แต่สิ่งที่เขาเพื่อนเบลอ่ะเขาอยากเป็นอ่ะ มันไม่ใช่แบบนั้นทุกคนเขาเขาอาจจะไม่ได้แบบว่าอยากจะเลี้ยงลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็อยากไปมีชีวิตอิสระของเขา เพราะ วิบากกรรมคนเรามันแตกต่าง แล้วความคิดคนเรามันก็คนละอย่าง เราจะเอาไปเปรียบกันมันก็ไม่ได้หันเว้าไปกันยาวเด้บัดนี้นี่ทุกคนขานั่นแหละชีวิตมันก็เท่านี้มันคือทำมาหากินอย่างเดียว มีแรงก็สู้ขยันก็ได้ ไม่ขยันก็พักผ่อนว่ากันไปใช่ไหมคนขยันไม่มีวันอดเหมือนที่เขาว่านั่นแหละวันนี้เด็กๆกลับมาแล้วนะคะ เบลก็ตัดหญ้ายังไม่เสร็จหรอก เด็กๆก็กลับมา เบลก็เลยบอกให้ลูกไปเข้าห้องน้ำอะไรเรียบร้อยก่อนเนาะ พอตัดหญ้าเสร็จ เบลก็เลยมานั่งพักเหนื่อยนิดนึงทุกคน วันนี้ก็มีอันนี้อีกแล้ว พี่อดินล้มอยู่ที่โรงเรียนทุกคนค่ะ แล้วมันรู้สึกว่ามัน อายเนาะแบบโอล้มต่อหน้าคนเยอะๆ แล้วคนอื่นเขาหัวเราะ เบลก็เลยแบบอ่ะปลอบใจทุกคนค่ะแบบเออไม่เป็นไรเบลก็เลยยกตัวอย่างว่ามาม่าก็เคยล้ม <laughs> ทุกคนค่ะเบลก็เคยล้มคือกันเนี่ยเบลก็เคยล้มแบบต่อหน้าคนเยอะๆตอนที่เป็นเด็กอะไรเงี้ยบ่อยด้วย แบบทำโก๊ะโก๊ะอะไรเงี้ยเราแบบอายนะเรารู้สึกอาย แต่เราจะร้องไห้ไม่ได้ มันก็เป็นเรื่องซุ่มซ่ามของตัวเราเอง เราเดินไม่ดีเองจะโทษใครก็ไม่ได้ใช่ไหมล่ะเบลก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรคนหัวเราะเดี๋ยวเขาก็ลืมไม่เป็นไรหรอก ถึงเขาจะจำก็ไม่เป็นไร มันไม่ได้ทำอะไรผิด ไม่ได้ไปสร้างความเดือดร้อนให้ใครก็แค่เราล้ม ต่อไปเราก็เดินดีๆแล้วกัน แต่ว่าเขาก็มีความแบบเอาอยากเล่าให้เราฟังเบลก็รับฟังลูกแล้วก็โอเคโอโอนะไม่เป็นไร พูดแค่นี้เลยเบลพูดแค่นี้เบลจะถามก่อนว่าเป็นอะไรทำไมถึงร้องไห้อะไรเงี้ยเบลถามน้องอนาน้องอนาก็เลยบอกว่า พี่อดินน่ะล้ม แล้วพี่เขาก็เลยหัวเราะอ่าพี่อดินก็บอกว่าหนูถือขนมมา หนูล้ม แล้วหนูก็เลยทำขนมหกไม่ได้กินเลยอะไรเขาก็เลยร้องไห้เสียใจว่าเงินที่แม่เอาให้น่ะ ไปซื้อขนมหดหล่นหมดเลยเพราะว่าเบลก็เลยแบบเขาก็เลยร้องไห้ทั้งคนหัวเราะด้วย ก็เลยว่าบ่เป็นหยังดอกก็ซ้ำมันสิให้เฮ็ดหยังล้มก็คือล้มจบโก๊ะก็คือโก๊ะไม่มีอะไรเสียหายทุกคน เพราะว่าในอนาคตข้างหน้าเราเติบโตไปเราไม่ได้เจอเพื่อนที่โรงเรียนนะบางทีมันก็เป็นความโก๊ะของเรา ทุกวันนี้เบลมีเพื่อนสมัยเรียนเยอะใช่ไหมทุกคน มันหลายคนอะแต่ละคนมีความโก๊ะแตกต่างกันออกไป เบลก็โก๊ะอีกอย่างเขาก็โก๊ะอีกอย่างอะไรเงี้ยแต่ว่าพอมาโตขึ้นมาพอมาพูดคุยกันมันก็สนุกสนานไปอีกแบบนะเอามึงโก๊ะอย่างงี้กูโก๊ะอย่างนั้นเอาว่ากันไปใช่ไหมแต่เราก็ไม่ได้ซีเรียสตอนเด็กๆเขาอาจจะไม่เข้าใจเอ้านี่แหละเป็นแม่เราไม่ซีเรียสเราก็สอนไปตามระดับนั่นแหละชีวิตเบลเลี้ยงลูกเบลมีแค่นี้ทำไมลูกเบลถึงไม่พูดยากทำไมแต่เบลใช้เหตุผลทุกคนค่ะเบลมีเหตุผลมากในการเลี้ยงในการว่าผิดว่าไปตามผิดไม่ถูกคือไม่ถูกถามก่อนว่าลูกเป็นอย่างนี้อย่างนั้นแล้วเบลรู้ดีที่สุดว่าอดินกับอนานิสัยเป็นยังไงเบลก็เลยเบิ่งออกว่าโอเคมันไม่ถูกต้องนะอ่าถ้าสมมุติว่าเลือดตกยางออกมาจากโรงเรียนเอออันนั้นค่อยไปถามว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนว่าหรือเปล่าสำหรับวันนี้เบลก็ขอลาทุกคนเพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้เบลด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้บายบายสวัสดีค่ะ
เป็นยังไง มันเป็นยังไง ไม่ร้องลูก หนูล้มเหรอ แล้วเพื่อนก็เลยหัวเราะหนู
ไม่พี่เขามาหัวเราะ
โอ้โอ้ไม่เป็นไร ล้มเฉยๆลูก ไม่ต้อง มันไม่ใช่เรื่องน่าอายลูก ล้มเฉยๆ มันไม่ใช่เรื่องน่าอายครับ แม่ก็ล้มนะหมาม่าก็ล้มเหมือนกัน แล้วก็คนก็หัวเราะหมาม่าแต่ว่าหมาม่าก็ไม่ได้พูดอะไรหมาม่าก็เคยล้มเหมือนกันหมาก็เคยล้มเหมือนกัน แต่มันไม่ได้มีอะไรไง
ไม่มีอะไรเฉยๆ
อืม
แต่ว่าหนูไม่มีอะไร
อืม ก็ล้มก็ลุกขึ้นก็แค่นั้นแหละลูก ไม่มีอะไรหรอก
ฉันฉันขึ้นเอง
นะล้มก็ลุกขึ้นไหนเจ็บตรงไหน ไม่เจ็บ โอ้ ไม่เจ็บก็ไม่เป็นไรลูก ไม่ไม่ต้องร้อง ล้มมันไม่ มันไม่น่าอายหรอก ไม่ต้องอาย เขาหัวเราะก็ไม่เป็นไร โอเคไหม คนอื่นๆเขาก็ล้มเหมือนกัน ทุกคนต้องเคยล้ม โอเค ไม่ร้อง ไม่ร้อง ก็ล้มกันหมดแหละ ล้มแล้วมันน่าอายใช่ไหม อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวคนมันก็ลืม ไม่เป็นไรหรอก มันไม่ใช่เรื่องน่าอายหรอกลูก ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อืมอืม เป็นไร
อืมแบ่งขนมปังด้วย
ค่ะแบ่ง แบ่งครึ่ง
แบ่งด้วย
แบ่งครึ่งหน่อยนะ ไอ้ขนมที่ซื้อมันหล่น
แบ่ง
ไม่ได้กินเลยใช่ไหม
ใช่
โอ้ไม่เป็นไรลูกไม่เป็นไร อันนี้ทำดีๆอย่าให้มันหล่น
แบ่งหนูด้วย
อืม
หนูไม่มีเหลือนะแต่ว่ามันเย็นนิดนึง
มะนาวมันไม่ชอบแบบนี้
อืมแบ่งครึ่งเลยแบ่งครึ่งไม่ต้องแกะออกแบ่งครึ่ง อืม อืมอันนี้ให้น้องก็ได้ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
อืม